ได้เวลาจัดการไก่ละจ้าทุกคน ไก่ที่เฮาไหว้มื้อเช้านี่จ้า ก็คือไหว้แล้วประมาณ 10 โมงกว่า เรียบร้อยก็อาบน้ำแต่งตัวออกไปเลาะลองอยู่ในห้างแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมา ก็คิดไว้แล้วว่าเมนูนี่สิเฮ็ดเอาไว้ถ้ากิน ไก่ตัวนี้สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดกินตอนแลงสินะจ้า นี่ล่ะพี่น้อง ช่อฟ้าก็จะฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นจ้า แล้วก็จะเฮ็ดไก่รวนเค็มค่ะ ไก่รวนนี่สิเป็นเมนูแบบว่าหลังไหว้เสร็จเนาะทุกคนเนาะ ตรุษจีนจ้า เป็นเมนูตรุษจีน บ้านใดที่ไหว้นี่แน่นอนเลยต้องมีไก่รวนเค็ม รวนหวาน รวนเกลือ ไก่รวนเกลือกินเป็นกับแกล้มนี่คือเลิศ เร็วเร็วเร็วละจ้า ไก่โตหนึ่งเนาะทุกคน เต็มจานพูนๆเลยจ้า แกะเอาแล้ว ก็มีช่วงปีก ช่อฟ้าบ่เอากระดูกออกจ้า นอกนั้นก็สิเอากระดูกออกเบิดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึง ตำกระเทียมไว้แล้วจ้า เดี๋ยวก็สิเอากระเทียมลง เจียวกระเทียมให้มันหอมๆก่อนค่ะทุกคนจ้า แล้วก็ปรุงรสซะก่อน พอปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ช่อฟ้าจั่งสิเอาไก่ลงผัดจ้า ผัดมื้อนี้รวนมื้อนี้ก็สิเฮ็ดแบบเป็นไก่รวนเค็มจ้า แต่ว่าบ่แม่นเค็มเกลือ บางที่บางบ้านเนาะ เคยไปบ้านหมู่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นไก่รวนเกลือ เกลืออีหลีเด้ทุกคน สับไก่มาเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็เอามารวน รวนจนแห้ง แล้วก็โรยเกลือกับผงชูรสลงแค่นั้นเลยทุกคน คั่วจนแห้งแล้วเอามากิน โอ้ แซ่บคัก เป็นกับแกล้มเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดกินกับข้าวจ้า เฮ็ดเป็นกับข้าว ช่อฟ้าก็สิเฮ็ดเป็นรวนเค็มหวาน เฮ็ดออกเค็มๆหวานๆ จะใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บค่ะทุกคนจ้า เวลามันเกาะกับเนื้อไก่แล้วมันจะแซ่บ มันสิออกนัวๆหวานๆเค็มๆอิหยังประมาณนั้นนะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บ กินกับข้าวแล้วก็ตักน้ำจิ้มราดนี่ก็แซ่บ หรือว่าสิกินเป็นกับแกล้มก็แซ่บ คุณสามีเพิ่นว่าเป็นกับแกล้มนี่เลิศเลยเพิ่นว่า <laughs> ไล่ไปอีกห้องหนึ่งแล้วจ้า มาฮอดก็สิเปิดทีวีเลยเด้คุณสามีหั่น มาจ้า บัดนี้ก็เริ่มปรุง ตอนแรกเบิ่งหนึ่งช่อฟ้าใส่อันนี้ไปแล้ว ใส่ซีอิ๊วขาวกับน้ำปลา น้ำปลาขอบกระทะ เทขอบกระทะให้มันหอมๆทุกคนจ้า น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาล อยากใส่น้ำมันหอยอยู่พี่น้อง แต่ว่าน้ำมันหอยเบิด คนไปเรื่อยๆ พอน้ำตาลเริ่มละลาย ช่อฟ้าสิปรุงรสเด้อบัดนี้ เอาความนัว เอาความนัวกลมกล่อมจากผงปรุงรสกับชูรสนิดหน่อยพี่น้องจ้า วัตถุดิบหลักทุกคนจ้า น้ำแรง เยอะมาก หวานๆเค็มๆ อร่อย สุกแล้วก็โรยพริกไทยทุกคนจ้ะ โรยพริกไทยลงไปค่ะ จุกๆเลย แล้วก็คนมาเลย ถ้าแห้งกว่านี้ก็จะแซ่บคักเด้อพี่น้อง แซ่บ แห้งๆกว่านี้จักหน่อยก็สิแซ่บ อันนี้ก็กินกับข้าวสวยแซ่บแซ่บจ้ะ